สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็มารีวิวนะวันนี้เราจะมารีวิวฮอน SA นะฮะตัวนี้เราจะรีวิวฮอน SA ล้วนๆเลยนะครับอ่าร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับอ่าฮอน SA นะครับตูด SA ดอก SA นะครับเต็มทุกทุกอย่างนะครับที่เป็นของ SA นะครับร้านจุ๊บอินเตอร์เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่จังหวัดอำเภอเมืองนครปฐมนะครับผมก็เดี๋ยวมาอธิบายแต่ละรุ่นนะวันนี้เราจัดส่งหลาย ๆ รุ่นแล้วก็ อันนี้จะเราจะรีวิวรุ่นท็อปนะครับ จะเป็นกรวยดำนะฮะ ลูกค้าสังเกตนะฮะอันนู้นก็ SA นะฮะ อันนี้จะเป็นกรวยขาวนะฮะ กรวยขาวกับกรวยดำแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ กรวยขาวนะครับจะเป็นรุ่นของตูดเล็กนะฮะ ตูดเล็กก็คือตูดทั่วไปนะโอบอ้อมนะฮะ กิฟนะครับผม หรือว่าจะเป็นอะไรต่ออะไรครับ เป็นตูดเล็กๆนะครับเขาเรียกว่าคอเล็กเนี่ยครับ คอนิ้วครึ่งนะครับ ก็คือเป็นตูดปกติทั่วไปนะครับ ก็จะใส่รุ่น คอขาวนะครับ SA จะมีคอขาวกับคอดำนะส่วนรุ่นคอดำก็จะเป็นรุ่นพวกเกลียวสองนิ้วแบบนี้นะครับนี่ครับเกลียวสองนิ้วใหญ่ๆแบบนี้นะฮะเกลียวสองนิ้วครึ่งนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่ารุ่นเนี้ยมันจะใส่ได้สองรุ่นนะครับสองเกลียวเกลียวเกลียวสองนิ้วกับสองนิ้วครึ่งนะครับก็เดี๋ยวพามาดูนะด้านหลังนะ ก็คือตัวนี้จะเป็นแบบสไตล์แข่งสไตล์แบบแรงๆเลยนะครับที่ลูกค้าชอบแรงๆเนี่ยครับใส่ตูดตัวท็อปแปดห้าศูนย์เลยนะครับแปดห้าศูนย์แม่เหล็กสองก้อนนะครับ คอ สองจุดห้า นิ้วนะครับอันเนี้ยใครที่มีกระโถนอยู่แล้วนะครับที่เป็นสี่ไส้นะครับสามารถแปลงได้นะครับแปลงได้แต่จะปิดฝาไม่ได้นะครับเพราะตูดมันใหญ่มากนะครับอันนี้ด้านหลังนะครับปิดฝาเรียบร้อยก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมก็ อ่าเดี๋ยวจะเริ่มยังไงดีอ่ะอ่าเริ่มเริ่มจากปากนะครับปากจะมีสองขนาดนะฮะยี่สิบเอ็ดนิ้วข้างบนนะฮะนี่แถวบนจะเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วนะแถวล่างนะเป็นยี่สิบสี่นิ้วนะครับแบบว่าใครแบบว่าชอบแบบ ใหญ่โตอลังการนะครับตู้มันยี่สิบสี่แล้วตู้มันยี่สิบเอ็ดนิ้วแล้วอยากได้ฮอนก็ต้องใหญ่ตามครับยี่สิบสี่นิ้วก็มีนะครับผมก็ อ่า ปากยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วข้างบนนี้นะครับพร้อมตูดท็อปสุดของ SA นะครับนี่ครับดูดูท็อปสุดนะฮะท็อปสุดคือเกลียว สองจุดห้า นิ้วนะครับอันนี้ ตัวท็อปของสองนิ้วนะครับก็จะประมาณนี้ส่วนตัวนี้คอนิ้วครึ่งนะครับก็จะเล็กเลยนะครับนี่ผมจะตั้งละเอียดให้ดูนะครับว่ามันแตกต่างกันคือตัวนี้ท็อปสุดนะฮะ ตูดหนึ่งนะฮะราคา สามพันเก้าร้อย นะครับปากราคา ห้าพัน นะครับปากยี่สิบเอ็ดนิ้วราคา ห้าพัน บาทตูด สามพันเก้าร้อย นะครับก็จะรวมเป็น แปดพันเก้าร้อย นะฮะ แปดพันเก้าร้อย นะครับ แปดพันเก้าร้อย หรือใครบอกว่าอ่าเราเล่นคอสองนิ้วท็อปสุดก็พอทอสองนิ้วท็อปสุดนะครับตูดอยู่ สองพันเก้าร้อย ปาก ห้าพัน ก็จะอยู่เท่าไหร่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับถ้าเล่นรุ่นนี้ก็เหลือ เจ็ดพันเก้าร้อย รุ่นนี้ก็ แปดพันเก้าร้อย แบบท็อปสุดนะครับท็อปสุดๆของอ่า ท็อปสุดๆเลย แปดพันเก้าร้อย ถ้าท็อปรองก็เนี่ยครับรองท็อปเลยนะครับก็อยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับหรือใครจะอยากได้ปากยี่สิบสี่นะฮะปากยี่สิบสี่ปากละ ห้าพันหกร้อย นะครับบวกกระตูด สามพันเก้าร้อย จบ เก้าพันห้าร้อย นะครับปากยี่สิบสี่นิ้วนะจบ เก้าพันห้าร้อย อันนี้แบบท็อปสุดแล้วนะฮะท็อปสุดท็อปสุดๆแล้วนะครับ หรือใครจะเอาปากยี่สิบสี่แต่ว่าเป็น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 คอสองนิ้วท็อปสุดห้าร้อยห้าสิบวัตต์ก็จะจบอยู่ แปดพันห้าร้อย ก็คือจะถูกกว่าพันหนึ่งครับถูกเพราะว่าตูดมันราคาต่างกัน หนึ่งพัน นะตูดตัวนี้ สองพันเก้าร้อย ตูดตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย ส่วนตูดเล็กตัวนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับของ SA เหมือนกันนะครับ SA นะครับผมก็ประมาณนี้ใครชอบในแนวฮอนก็ต้องแจ้งก่อนว่าในแนวฮอนเนี่ย อ่าบางคนผมทำคลิปบอกทำไมใช้แต่ฮอนนะเพราะว่าอ่าแนวโซนภาคกลางนะครับภาคกลางนะครับอ่านครปฐมราชบุรีสุพรรณบุรีนะครับผมเพชรบุรีนะครับผมแล้วก็ อ่าชัยนาทอ่างทองนครสวรรค์นะครับพิษณุโลกนะพวกนี้อาจจะเน้นฮอนนะครับในการใช้กลางแจ้งนะครับเพราะว่ามันดังลอยไกลนะส่วนโซนภาคอีสานนะครับก็จะเน้นตู้กลางนะครับโซนภาคใต้ก็ตู้กลางด้วยตู้ฮอนด้วยนะครับภาคอีสานก็เริ่มทยอยสั่งฮอนผมแล้วนะครับอย่างเช่นไปประจำที่วัดหอกระจายข่าวเนี่ยจะฮอนทั้งนั้นนะครับส่วนใครชอบนะครับมันดังกว่าแน่นอนนะครับฮอนนะครับแต่ว่าบางคนบอกว่ามันดังไม่เพราะอะไรอันนี้ก็แล้วแต่การปรับการจูนด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ฮอนเราก็ต้องใช้ cross ฮอนนะครับเราไปใช้ cross กลางมาขับฮอนมันก็จะเป็นเสียงมันก็จะไม่เพราะนะครับฮอนกับกลางก็จะแตกต่างกันนะครับก็ประมาณนี้สินค้าเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับก็ต้องมาคุยกันนะครับว่า อ่าอยู่จังหวัดอะไรเอากี่ปากแล้วก็การเก็บปลายทางเนี่ยก็ต้องมีการมัดจำด้วยนะครับค่าขนส่งก็คือโทรมาถามผมผมก็จะบอกเลยสมมุติว่าอ่าพี่บอกว่าผมอยู่ อ่าอยุธยานะครับสมมติอยุธยาค่าส่งนะครับแบบโอนนะครับผมคิดปากละสองร้อยห้าสิบแต่แบบเก็บปลายทางปากละห้าร้อยสมมุตินะครับ ค่าขนส่งแบบเก็บปลายทางปากละห้าร้อยพี่เอาสองปาก ก็ หนึ่งพัน บาทค่าขนส่งพี่ก็ต้องมัดจำให้ผมก่อนนะครับก็ต้องโทรมาคุยเพราะว่าแต่ละภาคไม่เหมือนกันยิ่งภาคใต้ค่าขนส่งก็จะแพงกว่าภาคภาคอื่นๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ กล้วยขาวไส้เล็กเราก็มีนะครับแต่กล้วยขาวเนี่ยไส้เล็กสี่ไส้นะฮะไส้เล็กจะใส่สี่ไส้นะฮะกล้วยขาวไส้เล็กใส่สี่ไส้เลยนะครับไส้เล็กใส่สี่ไส้นี่ครับเดี๋ยวเราผ่าไส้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 คอเล็กนะ กระโถนนะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะสี่ไส้นะครับแต่เป็นปากเล็กนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับเราก็มีนะไส้ปากเล็กนะฮะยี่สิบเอ็ดนิ้วปากเปล่า ห้าพันหกร้อย บาทนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วจะแพงกว่าเพราะว่ามันต้องใช้แป้นตัวใหญ่สี่คอนะครับมันก็เลยแพงกว่านะยี่สิบเอ็ดนิ้วราคา ห้าพันหกร้อย บาทนะครับ ปากยี่สิบเอ็ดนิ้วของกลวยขาวเนี่ยจะราคาเดียวกับกลวยดำยี่สิบสี่นิ้วนะครับผมมันตูดเดียวมันจะประหยัดแป้นกว่าส่วนยี่สิบสี่นิ้วสี่คอเล็กนะครับก็อยู่ราคา หกพัน บาทอันนี้ผมให้ดูว่ารุ่นหน้าขาวมันจะเป็นคอเล็กส่วนรุ่นหน้าใหญ่มันจะเป็นแป้นใหญ่แบบนี้เลยนะครับก็ ใครสนใจนะครับสินค้า SA ไม่ว่าจะเป็นดอกลำโพงหรือว่าจะเป็นอะไรก็ทักเข้ามาสอบถามได้ทางเพจร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะแล้วก็ Facebook นะครับพิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมได้เลยแล้วก็ ไลน์ก็เบอร์โทรตามด้านล่างที่เราแจ้งไปนะครับใครสนใจแบบไหนก็จัดกันแบบนั้นนะตอนนี้ก็ส่งดีมากครับช่วงหน้างานนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับเราจะส่งอย่างต่อเนื่องนะครับผมก็ ตอนนี้เดี๋ยวรอลูกค้าเพชรบุรีมาหนึ่งเจ้าแล้วก็เดี๋ยวส่งไปบุรีรัมย์อีกหนึ่งชุดนะฮะก็สำหรับฮอนที่ใครชอบแรงๆนะครับ ก็แนะนำเลยท็อปสุดนะฮะท็อปสุดจบสุดนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องมาเสียดายแล้วนะครับอย่างท็อปสุดก็แพงกว่าตัวนี้พันหนึ่งแต่ อ่าแต่ก่อนที่ยังไม่มีคอสองนิ้วครึ่งมาตัวนี้ก็คือท็อปสุดในสนามแข่งแล้วแต่ตอนนี้พอมันมีตัวนี้ก็คือตัวนี้เลยท็อปสุดในสนามแข่งนี่ครับ เกี่ยว หรือใครจะซื้อปากกับไอ้นี่ไปก็ได้นะครับถ้ามีกระโถนอยู่แล้วนะฮะซื้อปากไปนะฮะตูดสองสามพันเก้าแล้วก็แป้นอีกสามร้อยนะครับสี่พันสองครับก็ไปเอาไปแปลงใส่กระโถนได้นะครับมันมีรูน็อตนะครับเราแกะน็อตของเก่านะครับก็ได้เลยนะไว้เราก็มีขายนะครับ ก็ใครสนใจ สินค้านะครับแบรนด์ SA แบบไหนก็พามาชมได้เลยนะครับฮอนนะครับจะมีทั้งแบบกด terminal ธรรมดาหรือว่าแบบ speakon ให้ทุกตัวนะครับแบบอย่างดีนะครับแล้วสายเนี่ย ใครซื้อปากเปล่าก็มีมีให้เรียบร้อยหมดนะครับนี่ครับมีให้เรียบร้อยนะครับส่วนใหญ่ไม่ซื้อปากเปล่าหรอกครับเพราะว่าพี่จะหาตูดไม่ได้นะอย่างตูดสองนิ้วมันไม่ได้ค่อยมีตามขายแต่ตามตลาดทั่วไปนะครับส่วนใหญ่จะเป็นคอหนึ่งนิ้วนะส่วนใหญ่ลูกค้าที่สั่งผมก็จะพร้อมตูดกันไปทางนั้นก็เลือกเอาแล้วกันเอาแบบไหนนะวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ลาเพียงเท่านี้กับชุดฮอนนะครับผมกระโถน SA by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะเบอร์โทรด้านล่างนะครับโทรได้ไลน์ได้ฝากกดไลค์กดติดตาม channel แล้วก็เพจ Facebook ด้วยนะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ